วันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2566 ฝ่ายจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมได้มีพิธีจับสลากแบ่งสายอย่างเป็นทางการ โดยกัมพูชาในฐานะเจ้าภาพและเวียดนามแชมป์เก่า จะเป็นทีมวางอยู่ในโถ 1 ส่วนทีมชาติไทยกับอินโดนีเซียอยู่ในโถ 2 ขณะที่มาเลเซียกับเมียนมาอยู่โถ 3 ตามด้วยโถ 4 ที่มีสิงคโปร์กับฟิลิปปินส์และโถ 5 สปป.ลาวกับติมอร์เลสเต โดยผลปรากฏว่าทีมชาติไทยเจ้าของแชมป์สูงสุด 16 สมัย เจองานหนักเมื่อถูกจับไปอยู่ในกลุ่ม B ร่วมกับดาวทอง ทีมชาติเวียดนาม เสือเหลืองมาเลเซีย สิงคโปร์ และสปป.ลาว ขณะที่เจ้าภาพอย่างกัมพูชาอยู่กลุ่ม A จะพบกับอินโดนีเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ และติมอร์เลสเต นอกจากนี้ผลจับสลากแบ่งสายของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยแชมป์เก่า 5 สมัย ถูกจับไปอยู่ในกลุ่ม B ที่มี 4 ทีม ร่วมกับกัมพูชาเจ้าภาพ สิงคโปร์ สปป.ลาว ส่วนกลุ่ม A นั้นมี 5 ทีมประกอบไปด้วยแชมป์เก่าเวียดนาม ฟิลิปปินส์ เมียนมา มาเลเซีย และอินโดนีเซียสำหรับการแข่งขันของฟุตบอลชายจะใช้ 2 สนามเป็นหลัก ก็คือสนามกีฬาแห่งชาติมรดกเตโชสเตเดียม และปรินซ์สเตเดียม เริ่มแข่งขันตั้งแต่วันที่ 29 เมษายน ถึง 17 พฤษภาคมนี้